สาระดีๆหนึ่งนาทีกับสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชน
อัญมณีแต่ละชนิดมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน วิธีการดูแลรักษาก็ย่อมแตกต่างกันด้วย เช่นเพชรหนึ่งในอัญมณีล้ำค่า สวยงามส่งประกายระยิบระยับ เพื่อให้เพชรสวยงามเจิดจรัส ไม่ควรสวมใส่เครื่องประดับเพชรเมื่อทำกิจกรรมหนักๆ เพราะถึงแม้ว่าเพชรจะมีคุณสมบัติที่แข็งและคงทน แต่ตัวเรือนอาจจะเสียหายได้ อีกทั้งฝุ่นและไขมันสามารถเกาะเพชรได้ง่ายมากทำให้เพชรหมอง ที่สำคัญคือไม่เก็บเพชรปนกัน เพราะเหลี่ยมของเพชรอาจขูดขีดกันเองทำให้เพชรบิ่นและเกิดรอยได้ หรือพลอยที่เป็นที่นิยมมีหลายชนิด มีคุณสมบัติและความคงทนต่างกัน ดังนั้นไม่ควรใส่เครื่องประดับเพชรพลอยในที่ที่มีอุณหภูมิสูง เช่น ใส่เครื่องประดับไปซาวน่า หรือไม่ทำความสะอาดด้วยน้ำร้อน เพราะความร้อนอาจทำให้ผิวของพลอยไม่แวววาวหรือเปลี่ยนสี
มั่นใจอัญมณีเรียกหาใบรับรอง GIT ข้อมูลเพิ่มเติมคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท จี ไอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช